สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องมื้อสุคนเด้อจ้าสบายดีตอนเช้าๆจ้าพี่น้อง กะ มื้อนี้น้องคอนบ่ได้ไปไสพี่น้อง มื้อนี้อีพ่อเพิ่นอัน จกเตาถ่านเพิ่นเพิ่นจูดได้ประมาณสองทิศกว่าๆนะพี่น้องเกือบเข้าสามทิศเพิ่นจูดไว้แล้วก็พากันออกไปเฮ็ดเวียกอยู่สวน กะมื้อนี้เนาะอีพ่อเพิ่นก็เลย แบบมันไหม้หมดแล้วนะก็เลยเจาะพี่น้อง อัน ม้างเตาถ่าน <laughs> กะน้องคอนก็นุ่งเครื่องนุ่งเครื่องกระทึกแล้วก็สิพากันเข้าไปอันเก็บถ่านใส่กระสอบพี่น้อง ไปเบิ่งพี่น้องว่าสิได้จักกระสอบเนาะงวดนี้ แต่ละเทื่อนะเพิ่นก็ได้หลายอยู่เด้พี่น้องเอาไปขายก็ได้เทื่อละล้านล้านปลาย เดี๋ยวไปเบิ่งมื้อนี้เนาะ พู้นแหละพี่น้องอยู่เรือนในพู้นแหละต้องได้ย่างข้ามรั้วข้ามหยังไปอีพ่อกับอีแม่เพิ่นไปก่อนเลยพี่น้องบ่ได้ออกสวนบ่ได้ออกนามื้อนี้พากัน ไปอั่นเก็บถ่าน ย่างลัดอัน หลังบ้านไปพี่น้อง อันนี้แม่นสวนอยู่หลังบ้านเรา นี่เตาบักใหญ่พี่น้องเห็นเห็นเห็นบ่ อีพ่อเอาออกแล้วแล้วพี่น้องมีแต่เก็บใส่กระสอบ โอ้ไม้เพิ่นแก่มาไว้แต่สวนหาบ้าหลายๆพี่น้องเอามาไว้จูดถ่าน เอาออกอันนี้แล้วก็เอาตัวใหม่ลงต่อเลย <laughs> มาซอยอีพ่อก่อนพี่น้องจะหน่อย เกียมเซ็งแล้วเดี๋ยวสิขอเงินนำลาวอีก <laughs> เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโหกำลังเก็บ ยัง ได้ยินเสียงจมจะโดนจะไกล
สบายดีพี่น้อง
เบิ่งหน้าดู <laughs> กล้วยเหรอบ่นี่
เออ ผู้จะเข้าวันป่ากล้วยผู้ ปีงกัดมันในวานนี้
อ่าเก็บได้สี่สอบเลย
ยกแล้วแล้วอยากไปใส่สอ
ไปเบิ่งอีพอ
จะมาซอยบ่
อ่ะ
โอ้ยนางมาซอยแล้วไว้อยู่แล้ว
ฮะ
บอกว่าบ่ปิดปากบอกให้ปิด
พ่ออยากเห็นหน้าอีพอี
สบายด พี่น้อง
เออพ่อ
มุมมาเลย ปะทายเอาคนอยู่ฐานกันนะนะ
เก็บทานซอยอีพอพี่น้องมื้อนี้
พอซอยพอใจ อันนี้เรียกพอใจเด้ตอนนี้ธุรกิจของเรา
ว้าเป็นผู้คนมาแต่สวนหมดได้พี่น้องตัวนี้กะ เอาตัวนี้ออกแล้วกะ
โอ้เฮ็ด ไปโรงเรียนคอแตะเงิน ได้ได้ จะเป็นจงเฮ็ดทาน ไปโรงเรียนยามใดเพาะเงิน
พอให้ได้เงินสิ
สิเซ็งแล้วเด้
ไปโรงเรียนยามใดเพาะเงิน
สิเซ็งแล้ว ผิดนานี่ก็เซ็งเลย <laughs> เซ็งหลายบัดนี้
นี่ไปยิบเราไปส่งเขาแล้วเขาเอาแล้วนะมันนี้
สอบเท่าไรแล้วเดี๋ยวนี้
ห้าสิบ เจ้าก็โคตรขายให้เจ้าค่อยแน่ให้มันหมด
ใครจะบ่แดดปานใดเนาะ
แล้วแล้วที่บ่ทันแล้วนี่คนพระตอนเนี่ย ยังเป็นตะหนายอีก เรียบเละหมดแล้วเนี่ย เอาอุตุเอ้ยพยางเนี่ย
เตรียมตัวพี่น้องมื้อนี้
ไปชวนบ่
เป็นโจร โจรห้าร้อย
ตอนไหน
อืม ไปพี่น้องวันนี้ไปเก็บถ่านกัน
นะครับ
เขากินเขาก็
วันไหวแล้ว
ตกแล้วสองเลย
นนกับพอไปทางนั้นเนาะ
อ่ะ
เนาะ
ไป
อานนท์ฮะ อยู่ใต้เส้นแนวตะพอตัว
เดือน
เดี๋ยวเราพวก
ขี้ข้านนะว่านอนก่อน นอนอืมมาไม่อยู่ที่เดียวอยู่กับพ่อได้ พ่อต้องใส่
ไปไป
กินน้ำกินน้ำ
ดังอีแม่
ก็ต้องดังงามมาละ
อืม
มันโลกนี่แหละ
อืม ขนาดใช้ผ้าปิดปากยังเขาอยู่เนาะ
อืมจะเข่าอะไรลูกเอ้ย
สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปด
อืมนั่นน่ะนางนะ คือเสือ
ตัวแล้วบริตัดใส่ดี หน่อยก็บตัดบาตะดงเลยแล้วไม้เพื่อนแล้วมันก็ไปตัด ตับใส่ตับเต็นมันนั่นได้ เนี่ยมันเวอร์หลุมเต่าเวอร์หลุม
จักปีเท่าไรนะ หกสิบสี่กับเอ็ด อืม
เอาเบิ้งจังไงนั่นกำลังชิวว่าเอาไปอีกสองซอกของชิวว่าบาด ไปที่ท่วงเธอ
<laughs>
อืม บาทนี้ว่าเรื่องห้าด้วยบาทเนี่ย ออกออก เบื้องละแถเบื้องละแถเบื้องละแถ เป็น เรียนละห้าด้วยบาทก็เลยง่ายบาท คือยังบ่ออกเอวบ่
เอาแล้วก็แต่งอย่างนั้น เอาไปนะ อีแม่นี่ว่าเราไหลเลขเก่งขนาดนางหนังสือเราไม่ได้เป็นนะ เราขาดชายแดน เขาไล่เขายังไง
เมฆา
คิดอันนั้นอยู่วะเราออกเลย
ว่าใกล้ๆเพียง
อืม
อาเจาะเนี่ยป้อได้มันเขาเหีย อาเจาะพอเพียง
จะ เราเบียดนี่
นี่ฮะลูกเบียดเนี่ยนี่นาลีนี่ฮะ เขาเหียนมันพยายามมันออกมันออกเหมือนกันห้องได้มันห้องสามห้องสี่นี่
อีนั่นแหละ อืม
ห้องห้า บอกเนี่ยคนเคยขาเคยขายเคยเรียนใน
อืมอะไรนะ
คอมคิดไหล เลยออกปั๊บเลย
เราก็สูตรได้มันก็ไล่ได้เลยเนาะ
บัดนี้ว่าใกล้ๆเพื่อนเนี่ย ไม่เท่าแลพอได้เขาเฮียนเลยใช่
เตรียมโบเป็นได้
อืม
ละลายเล็กเป็น
เฮ็ดมันคอมมาแล้ว
อืมก้อนใหญ่เท่านี้ ใช่ปะ
ไปรถมันเต็มไว้เนี่ย มันก็เลยพวกเจมันเต็มไว้
หลายเถอะวะนั่นหมดแท้
ว่าให้เรียนผมเห็นบ่
อืมมันเป็นน้ำอร่อยเลย
ได้สี่สิบสอบแล้วพี่น้องกำลังหยิบให้อีพอหยิบยังบ่หมดเลยพี่น้องกระสอบหมดก่อนยังก็บ่หลายประมาณห้าหกสอบปกไว้แม่กำลังไปซื้อกระสอบ ตอนนี้ได้สี่สิบแล้วพี่น้องเอ้ยซื้อกระสอบมาสี่สิบสอบเลยประมาณสี่สิบห้าสี่สิบหกสอบไปขายสอบห้าสิบเมื่อย <laughs> แต่มาแต่มื้อเช้านี่ตอนนี้สิบสองโมงแล้วเอาพี่น้องกาสำหรับคลิปนี้น้องคอนกาสิได้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องกามีหยังหลายเนาะมื้อนี้พากันมาเก็บถ่าน <laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าพี่น้อง